สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อย่าหามีเด็ดขาด ของต้องห้าม อย่าวางในรถ คลิปนี้นะคะ เรามาร่วมกันดูของต้องห้าม ที่ในรถของท่านนั้นไม่ควรมี เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อสายมู จะส่งผลไม่ดีต่อผู้ขับขี่ค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะว่า เมื่อมีสิ่งของต่างๆ ที่ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตัวผู้ใช้รถแล้ว อย่างพระพุทธรูป ผ้ายันเสริมสิริมงคล และของมงคลต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ให้พกพา แต่เชื่อไหมคะ ว่ายังมีสิ่งของต้องห้าม ไม่ควรนำขึ้นรถ หรือการกำจัดสิ่งของเหล่านี้ออกไปได้ยิ่งดีนะคะ เพราะอาจจะส่งผลให้ไม่ดีต่อตัวเจ้าของชะตา ผู้ขับขี่รถยนต์ค่ะ เอาละค่ะ เรามาร่วมเช็คกันเลยนะคะ ว่าเรามีของเหล่านี้อยู่บนรถกันหรือเปล่าค่ะ สิ่งของชิ้นแรกที่ไม่ควรมีนั่นก็คือ เหรียญ การเก็บเหรียญที่ตกที่พื้นรถ การที่เศษเหรียญกระจัดกระจาย แปลว่าเจ้าของรถจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ สิ่งของชิ้นที่สองที่ไม่แนะนำว่าให้มีก็คือ พวงมาลัยแห้ง หลายคนนิยมซื้อพวงมาลัยมาบูชา แต่ก็ชอบปล่อยทิ้งเอาไว้ในรถจนเหี่ยวเฉา ทำให้สิ่งที่ควรจะเป็นวัตถุมงคล กลายเป็นของอัปมงคล ทั้งในเรื่องของฝุ่น และก็ความสกปรกค่ะ สิ่งของต้องห้ามชิ้นที่สามก็คือ นาฬิกาตาย เปรียบได้กับการหมดอายุไขของคนหากนำติดตัวขึ้นรถ หรือวางไว้ทิ้งไว้ในรถ จะกลายเป็นของอัปมงคล ที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ของต้องห้ามชิ้นที่สี่คือ ของใช้คนเสียชีวิต มีความเชื่อที่ว่าจะคุ้มครอง หลายคนอยากเก็บสิ่งของเครื่องใช้คนใกล้ชิด ที่เสียชีวิตไปแล้ว เอาไว้ดูต่างหน้า หรือเพื่อคุ้มครองตัวเอง และให้เป็นความสบายใจของผู้ขับขี่แต่เชื่อไหมคะ ว่าหลายคนที่รู้สึกไม่ดี ร้อนรุ่มมาแล้วจากสิ่งของพวกนี้ ดังนั้นไม่ควรเก็บของเหล่านี้เอาไว้ในรถ ควรจะเก็บของดูต่างหน้าเอาไว้ในที่ร่มเย็น เช่น ห้องพระนั่นเองค่ะ มาถึงของต้องห้ามชิ้นสุดท้ายคือ กระจกแตกร้าว อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน หากพบว่ากระจกมีรอยร้าวที่เห็นชัด ให้รีบซ่อมแซมนะคะเพราะความเชื่อเชื่อว่าจะทำให้คนที่อยู่บนรถทะเลาะ มีปากเสียงกัน อาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุได้ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ความเชื่อเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อยากให้ทุกคนตั้งสติก่อนสตาร์ท มีสมาธิทุกครั้งหลังนั่งหลังพวงมาลัย ความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเองนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของสิ่งของต้องห้ามอย่าวางไว้ในรถค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ